หนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มนักรักที่มักชวนสาวๆไปมีความสัมพันธ์แบบ One Night Stand อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าไม่อยากจะผูกมัดกับใคร แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพราะโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญทำให้เขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนยึดติดกับชีวิต และก็คบกับแฟนมาเป็นเวลาถึง สิบ ปี ดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่เขาเนี่ยกลับหลงเสน่ห์ตัวเธอได้อย่างง่ายดายแค่วันเดียวเท่านั้นครับ แล้วทั้งคู่ก็ได้มีความสัมพันธ์กันแบบ One Night Stand สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวของทั้งสองคนจะลงเอยยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Mood of the Day ในเช้าวันหนึ่งเนี่ยชายหนุ่มหน้าตาดีขี้เล่นเป็นกันเอง ได้ออกมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ได้มีสาวคนหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้ามาทักนะครับว่าช่วงนี้ยุ่งเหรอไม่ติดต่อมาบ้างเลยนะ แล้วเขาก็เลยตอบไปนะครับว่างั้นคืนนี้ไปกินข้าวด้วยกันดีไหม เธอก็ตอบกลับมาครับว่าฉันมีแฟนแล้วนะ ชายหนุ่มก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเลิกกันเมื่อไหร่เนี่ยก็โทรหาแล้วกัน เขาคนนี้มีชื่อว่าแจฮยอนครับ เป็นหนุ่มเพลย์บอยตัวพ่อ ซึ่งก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่สาวหน้าตาน่ารักสดใสกำลังเดินอย่างสบายใจเพื่อไปทำงาน อยู่ๆเนี่ยก็มีลูกบาสลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ครับตกใส่หัวเธอซะอย่างนั้น จนเธอเนี่ยล้มลงแล้วก็รีบลุกหนีไป โดยไม่สนใจนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนปา เธอคนนี้ก็คือซูจองครับ นางเอกของเรื่องนี้นั่นเอง เธอเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้าแผนกบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่งที่กำลังตามตัวจินซอน นักบาสเกตบอลดาวรุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ และในวันนี้เนี่ยเธอต้องไป present งานที่ปูซานครับ บังเอิญเนี่ยว่ามีชายหนุ่มคนนึงมานั่งข้างๆเธอ เขาคนนั้นก็คือแจฮยอนนั่นเอง แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยมันเป็นโชคชะตาครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาหมายปองเธอมาตั้งแต่สถานีรถไฟแล้ว เขาก็เลยเปิดฉากโชว์ skill ขั้นเทพเริ่มต้นจีบเธอครับ โดยการชวนเธอเนี่ยกินแซนด์วิช และอยู่ๆเนี่ยผู้ชายที่ไหนไม่รู้มาชวนกินแซนด์วิชเนี่ยเธอก็ย่อมปฏิเสธเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เขาเนี่ยกลับบอกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทางกันไง กินได้ไม่เป็นอะไรหรอก นางเอกก็เลยยอมกินง่ายๆซะอย่างนั้น แล้วเขาเนี่ยก็ชวนเธอคุยไปเรื่อยๆครับ พอพระเอกพูดขึ้นมาว่าที่เราเจอกันคงเป็นพรหมลิขิตแน่ๆ นางเอกเนี่ยถึงกับสำลักออกมาเลยครับ น้ำก็ไม่มีให้กิน แล้วก็บ่นว่าอยากได้นมกล้วย แล้วเธอเนี่ยก็ลุกไปรับโทรศัพท์ แต่เธอเนี่ยก็ดันชนกับแอร์โฮสเตสจนทำให้เธอเนี่ยล้มลงก้นจ้ำเบ้าไปที่ตักของพระเอก จากนั้นพระเอกก็แอบซื้อนมกล้วยมาเอาใจเธอครับ นางเอกเนี่ยเธอก็เลยถามไปตรงๆนะครับว่านี่กำลังจีบเธออยู่ใช่ไหม แต่เธอเนี่ยมีแฟนแล้วนะ เขาก็ยิ้มรับทราบครับ สักพักหนึ่งเนี่ยเธอก็เผลอหยิบนมกล้วยขึ้นมาดื่มด้วยความที่ลืมตัว พระเอกก็ถามทันทีครับว่าโอเคกับเขาแล้วใช่ไหม เธอก็รีบตอบกลับมาครับว่าไม่ใช่สักหน่อย แล้วเขาก็แซวนะครับว่ายังติดใจก้นของเธออยู่เลย พร้อมกับตบที่ขาของเขา นางเอกเนี่ยก็เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ แล้วก็บอกไปตามตรงครับว่าเธอเนี่ยไม่ชอบผู้ชายแบบนี้ พระเอกของเราเนี่ยก็แสบอยู่แล้วครับ ก็เลยบอกไปตรงๆเหมือนกันครับว่าผมอยากจะนอนกับคุณ เพราะผมตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว นางเอกเนี่ยก็เริ่มทนความทะเล้นของพระเอกไม่ไหว ก็เลยลุกไปนั่งที่อื่น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ต้องกลับมานั่งที่เดิม แล้วก็สั่งให้เขาเนี่ยหุบปากเอาไว้ ห้ามพูดอะไร แล้วนางเอกเนี่ยก็ลุกไปรับโทรศัพท์ครับจากนั้นเมื่อเธอกลับมาเนี่ยเธอก็ได้ยินพระเอกคุยโทรศัพท์เรื่องของจินซอนนักบาสที่เธอกำลังตามตัวมาเซ็นสัญญาอยู่ก็เลยรู้นะครับว่าพระเอกเนี่ยคือคนสำคัญที่จะช่วยเธอเธอเนี่ยก็เลยยอมคุยกับเขาครับและเขาเนี่ยก็ยินดีพาเธอไปหาจินซอนและหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็มายืมรถเพื่อนครับระหว่างทางเนี่ยพระเอกก็ชวนเธอไปเที่ยวเพื่อแลกกับลายเซ็นของจินซอนเธอก็เลยย้ำนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีแฟนแล้วเขาก็เลยบอกนะครับว่าแค่ไปเที่ยวกันวันเดียวเองไม่เป็นไรหรอกแล้วเขาเนี่ยก็พาเธอไปที่งานศพของปู่จินซอนในฐานะภรรยาของเขาเธอก็งงครับว่าทำไมผู้ชายคนนี้แนะนำเธอกับคนอื่นว่าเป็นภรรยาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอจินซอนครับพระเอกเนี่ยก็เลยชวนไปกินข้าวก่อนกลับแล้วก็ลินโซจูให้กับเธอแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ดื่มสักพักเนี่ยพอคุยกันไปคุยกันมานางเอกก็กลับลืมตัวครับยกโซจูมาซดจนหมดแก้วเธอก็ได้แต่ทำหน้าอายๆครับพระเอกก็เลยคิดในใจนะครับว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจังหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถไปส่งนางเอกที่ทำงานและระหว่างทางเนี่ยทั้งคู่ก็ได้คุยกันครับเขาก็เลยรู้นะครับว่าเธอเนี่ยคบกับแฟนหนุ่มมาถึงสิบปีก็เลยสงสัยนะครับว่าอยู่กับคนคนเดียวเนี่ยไม่เบื่อบ้างหรือไงแล้วก็ถามนะครับว่าเธอเนี่ยเคย one night stand กับใครบ้างไหมเธอก็ทำหน้าละเหี่ยใจกับผู้ชายคนนี้ครับและเธอก็ยังบอกอีกนะครับว่าอยู่กับผู้ชายคนเดียวเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนมีอะไรสนุกสนุกให้ทำตั้งเยอะพระเอกก็เลยย้อนกลับไปนะครับว่าสรุปเนี่ยเธอพอใจกับคู่นอนแค่คนคนเดียวใช่ไหมแต่นางเอกเนี่ยก็พูดกลับขึ้นมานะครับว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันจะไปดีกว่าการโบ๊ะบ้าสาวๆได้ยังไงใช่ไหมล่ะพระเอกเนี่ยถึงกับอึ้งเลยครับกับคำพูดตรงๆของนางเอกแล้วเธอเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นแค่ความใคร่แต่สำหรับเธอแล้วเนี่ยต้องมีความรักถึงจะมีอารมณ์ทำแบบนั้นได้ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าใจเธอครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่งแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมไปพอถึงที่ทำงานเนี่ยก่อนกลับนางเอกก็ได้อวยพรพระเอกนะครับว่าให้ได้โบ๊ะบ้ากับผู้หญิงเยอะๆนะพอเขาขับรถออกไปเนี่ยก็เห็นว่าเธอเนี่ยลืมโน้ตบุ๊กเอาไว้ก็เลยรีบกลับเอามาให้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนเธอกำลังแย่กับการ present งานครับและเมื่อเธอเนี่ยเห็นเขาเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดให้เธอนะครับเธอก็กลับรู้สึกสับสนใจอะไรบางอย่างในตัวเขาจากนั้นเนี่ยเธอก็นั่งรถแท็กซี่ไปที่ร้านอาหารที่เขาแนะนำเธอเนี่ยดูผิดหวังกับสภาพร้านที่เขาแนะนำนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเยินยอไว้ซะเลิศหรูแต่ปรากฏว่าอาหารในร้านนั้นเนี่ยอร่อยจริงๆครับซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านของน้องสาวพระเอกนั่นเองและตัวพระเอกเองเนี่ยก็มาที่ร้านนี้เหมือนกันเมื่อเจอกับเธออีกครั้งหนึ่งเนี่ยเธอก็ทำตัวไม่ถูกแล้วก็เขินๆครับพระเอกก็เลยแซวนะครับว่าอยากไปนอนกับเขาแล้วใช่ไหมถึงมาที่นี่แล้วเขาเนี่ยก็ยังแนะนำกับน้องสาวเขาอีกนะครับว่าเธอเนี่ยคือแฟนเขามันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วก็คิดว่าทำไมต้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีแล้วหวังที่จะนอนกับเธอพระเอกก็เลยบอกนะครับว่ามีผู้หญิงตั้งมากมายที่พร้อมจะสนุกไปกับเขานางเอกก็ตอบกลับไปนะครับว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยสักวันหนึ่งเถอะคุณจะต้องอกหักเพราะผู้หญิงพวกนี้แล้วจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เรียกแท็กซี่ให้เธอครับแล้วก็กะจะไปกับเธอด้วยแต่ในใจของนางเอกเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยคงชวนเธอไปเที่ยวต่อแน่เลยนางเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าคุณเนี่ยตื้อไม่เลิกจริงๆและคิดว่าฉันจะเปลี่ยนใจไปนอนกับคุณหรือไงพระเอกก็เลยตอบกลับนะครับว่าแค่ไปสถานีรถไฟกันเฉยๆเรื่องนอนกับคุณเนี่ยผมยอมแพ้ไปแล้วล่ะนางเอกเนี่ยก็ทำสีหน้าผิดหวังครับแล้วก็ตกใจที่ตัวเองเนี่ยทำสีหน้าอะไรแบบนั้นออกมา พระเอกก็ยิ้มแบบเอ็นดูครับแล้วน้องสาวของพระเอกเนี่ยก็มาบอกนะครับว่าเจอจินซอนแล้วนางเอกเนี่ยก็เลยตามเขาไปที่สนามบาสเกตบอลครับแต่ก็ยังไม่เจอจินซอนอยู่ดีพระเอกเนี่ยก็เลยชวนเธอไปตามหาจินซอนอีกที่หนึ่งครับเขาได้พานางเอกเนี่ยเดินขึ้นเขาไปที่วัดที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วพระเอกก็ได้เจอกับสาวที่เขาเคยนอนด้วยแต่เขาเนี่ยนอนกับผู้หญิงมาเยอะแยะมากมายซะจนเขาเนี่ยจำเธอแทบไม่ได้แล้วจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าคนนี้เนี่ยคือเพย์บอยตัวจริงจากนั้นเนี่ยเขาก็พาเธอมาเดินเล่นครับแล้วเธอเนี่ยก็เริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเพราะเธอเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับพระเอกแล้วจนกระทั่งฝนตกหนักครับพวกเขาก็เลยวิ่งไปหลบฝนที่ศาลาเขาได้เห็นเธอเจ็บข้อเท้าครับก็เลยจับดูและจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ดูแลเป็นอย่างดีครับเธอเนี่ยมองดูเขาแล้วก็รู้สึกถึงความจริงใจและยิ่งเห็นพระเอกเล่นกับเด็กอย่างอ่อนโยนเนี่ยสิ่งที่พระเอกทำมันก็ทำให้เธอเนี่ยประทับใจมากและเขาเนี่ยก็ชวนเธอกลับครับแต่นางเอกเนี่ยกลับชวนเขาไปนอนค้างคืนซะอย่างนั้นและก็ยังเป็นฝ่ายหยิบถุงยางด้วยตัวเองอีกด้วยภายในห้องของโรงแรมเนี่ยเธอดื่มเบียร์ย้อมใจอยู่สักพักหนึ่งครับและเธอเนี่ยก็มานั่งข้างๆเขาบนเตียงเขาก็เลยถามกับเธอนะครับว่าทำไมเธอต้องรีบร้อนวันนี้เนี่ยใครกันที่เป็นคนสอนเขาเรื่องความรักเรามาคุยกันก่อนดีไหมเธอก็เลยบอกกับพระเอกนะครับว่ากว่าที่เธอจะกล้ามากับเขาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเธอแค่อยากจะลองไม่ได้มีความรู้สึกอย่างอื่นพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเข้าใจแล้วจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ลูบไล้ผมเธอครับและกำลังจะจูบเธอเธอเนี่ยก็รีบวิ่งไปปิดผ้าม่านพระเอกก็เลยบอกนะครับว่านี่มันชั้นสิบห้านะคุณคุณคิดว่าใครจะเห็นเราเหรอจริงๆแล้วเนี่ยเธอรีบวิ่งไปปิดผ้าม่านแก้เขินครับจากนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาจู่โจมเขาเริ่มจูบเขาก่อนแล้วทั้งคู่เนี่ยก็จูบกันอย่างดูดดื่มแต่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องหยุดลงครับแล้วก็ถามกับเธอนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจมานอนกับเขาซึ่งเธอก็ดูหนักใจแต่เธอเนี่ยก็พูดออกมานะครับว่าเพราะเธอเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีถึงคุณจะออกเดทกับผู้หญิงง่ายๆแต่คุณเนี่ยก็สนใจฉันเพียงคนเดียวแล้วตอนที่อยู่กับเด็กๆเนี่ยรอยยิ้มของคุณก็ดูมีความจริงใจแบบนั้นแหละที่เรียกว่าเป็นคนดีตอนนี้เนี่ยเธอพร้อมจะเป็นของเขาแล้วแต่เขาเนี่ยก็บอกกับเธอนะครับว่าเราไปสูดอากาศกันหน่อยดีไหมเธอก็เลยไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องปฏิเสธเธอเธอก็เลยพยายามปลดกระดุมเสื้อของพระเอกครับแต่เขาเนี่ยก็กลับห้ามเธอแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยยังไม่ควรทำมันตอนนี้ซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยเสียเซลล์สุดๆแล้วก็วิ่งออกจากโรงแรมไปซึ่งพระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งตามไปอธิบายครับแล้วก็บอกว่าที่เขาปฏิเสธเธอเนี่ยก็เพราะว่าเธอเนี่ยสวยยิ่งตอนคุณพูดเนี่ยคุณทำเหมือนไม่อยากจะตอบแต่คุณก็ตอบอย่างตั้งใจทำเหมือนไม่รับแต่เวลาเขาให้อะไรเธอก็ยอมรับมันคุณใส่ส้นสูงเดินตามผมมาตลอดซึ่งพอนางเอกได้ยินเนี่ยเธอก็เพิ่งรู้นะครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันทำให้เธอดูสวยแล้วพระเอกเนี่ยก็ชวนเธอไปสนามบาสสมัยที่เขายังเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็ไปนั่งจิบเบียร์กันกินขนมกันกลางสนามบาสนั่งปรับทุกข์และก็ความรู้สึกกันและกันครับมันทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบยึดติดอะไรเดิมๆมาทั้งชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เล่นชูตบาสกันอย่างสนุกสนานแล้วรปภเนี่ยก็เข้ามาพวกเขาเนี่ยก็เลยวิ่งหนีไปแอบจากนั้นเนี่ยไฟก็ดับลงครับทั้งคู่ได้จับมือกันแน่นแล้วพวกเขาเนี่ยก็ต่างรู้สึกเหมือนกันเขาได้หันมาจูบเธอและตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ไม่อาจฝืนความรู้สึกได้อีกแล้วครับและก็ลงเอยด้วยการโบ๊ะบ๊ะกันในห้องฟิตเนสนั้นเลยเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาที่สถานีรถไฟนะครับพวกเขาก็ทำตัวไม่ค่อยจะถูกพระเอกก็เลยบอกนะครับว่า ถ้าจินซอนเซ็นสัญญาแล้วจะรีบติดต่อไปนะ เธอก็เลยถามกลับไปนะครับว่าจะจากลากันยังไงดี จะจับมือกันดีไหม หรือว่าจะกอดกันสักครั้งดีล่ะ แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะครับว่า เอ๊ะ ไม่ต้องดีกว่า ทั้งคู่เนี่ยก็ดูมีสีหน้าที่ผิดหวังครับ พระเอกก็เลยตัดสินใจบอกลาเธอ แล้วเธอเนี่ยก็บอกลาเขาเช่นกัน และก็หันหลังขึ้นรถไฟไป พระเอกเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองเธอครับ แต่นางเอกเนี่ยหลังจากขึ้นรถไฟไปแล้วเนี่ยเธอกลับมีความสุขใจในสิ่งที่เธอทำลงไป พร้อมกับรอยน้ำตา จากนั้นพระเอกก็หันหลังเดินไป พร้อมกับความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็คือข้อตกลงกันของ One Night Stand ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เจอกับจินซอนครับ จินซอนเนี่ยบอกกับพระเอกนะครับว่าเขาไม่อยากจะไป เอ็น บี เอ พระเอกก็เข้าใจความรู้สึกนั้น แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้า แล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานทันที เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถโน้มน้าวให้จินซอนไป เอ็น บี เอ ได้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็นัดพบกับแฟนหนุ่มครับ แล้วเธอเนี่ยก็ถามเขาว่าตลอดเวลาที่เราคบกันเนี่ยเธอเป็นแฟนแบบไหนกันแน่ ซึ่งแฟนของเธอเนี่ยก็ไม่ตอบครับ เธอก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเขาทันที ส่วนจินซอนเนี่ยแม้จะไม่ได้ไป เอ็น บี เอ ครับ แต่เขาก็ยังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการบาสเกตบอล เขาก็เลยมาขอร้องให้พระเอกเป็นผู้จัดการดูแลเขาให้ที แล้วพระเอกก็เลยขอร้องให้เขาเนี่ยเซ็นสัญญาให้กับนางเอกครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็นำไปให้นางเอกด้วยตัวเองครับ แต่ก็ไม่เจอ ก็เลยฝากโน้ตเอาไว้ ผู้ช่วยเนี่ยก็บอกว่านางเอกไปดื่มกาแฟที่ร้านข้างๆนี่เอง เขาก็เลยรีบตามไปด้วยสีหน้าที่มีความหวัง ในขณะนั้นเองเนี่ยเพื่อนนางเอกก็ได้ถามกับนางเอกนะครับว่า เพราะว่าพระเอกใช่ไหมที่ทำให้เธอต้องบอกเลิกกับแฟน นางเอกเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยกำลังปกปิดความรู้สึกในใจ แล้วก็ได้บอกกลับไปนะครับว่ามันเป็นแค่ one night stand เอง เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกผิดหวังอย่างมากครับ หลังจากที่เธอออกมาจากร้านกาแฟเนี่ยก็ได้เจอกับพระเอก นางเอกเนี่ยยิ้มหน้าบานดีใจแล้วก็ถามนะครับว่ามาหาเธอเหรอ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ชวนเธอไปนอนในคืนนี้ คิดคิดดูแล้วเนี่ยเราน่าจะไปสนุกกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เขากลับพูดด้วยอารมณ์ที่ประชดประชันแล้วก็โกรธนางเอกที่ไม่แคร์ความรู้สึกของเขาครับ เธอเนี่ยก็เลยรู้สึกผิดหวังมากที่เขาเป็นคนแบบนี้ แล้วก็เดินออกไป พระเอกเนี่ยก็เลยตะโกนใส่เธอนะครับว่าเธอเนี่ยยังไม่รู้จักเขาดีพอ เธอก็เลยหันกลับมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้าใจว่าคุณเป็นคนยังไง เขาก็เลยบอกให้เธอเนี่ยอยู่ในความทรงจำเก่าๆรวมทั้งคืนนั้นด้วย แล้วผมเนี่ยก็จะหายไปจากชีวิตคุณเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยนางเอกก็กลับมาที่ออฟฟิศครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพระเอกเนี่ยเอาเอกสารที่จินซอนเซ็นมาให้ ส่วนพระเอกเนี่ยก็ไปเมาหัวราน้ำกับรุ่นพี่ พร้อมกับพร่ำเพ้อถึงนางเอกว่าทั้งโกรธและเกลียด และก็ห่วงหาอยากรู้เรื่องของเธอไปหมด รุ่นพี่เนี่ยถึงกับงงนะครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะผู้หญิงได้ยังไง ส่วนนางเอกเนี่ยเธอก็ไปปรับทุกข์กับเพื่อนนะครับว่าวันที่ได้เจอกับพระเอกเนี่ยมันเป็นวันที่แปลกมากๆ ตั้งแต่เช้าเลยที่มีลูกบาสเนี่ยลอยมาโดนหัวเธอ บนรถไฟฟ้าเนี่ยก็เจอกับผู้ชายชวนไปนอนด้วยซะอย่างนั้น แล้วฉันเนี่ยก็ยอมไปนอนกับเขา มันเป็นวันที่แปลกมากๆ เหมือนกับว่ามันเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้ว เพื่อนของเธอก็เลยบอกนะครับว่าให้เธอเนี่ยไปหาพระเอกซะ แต่เธอเนี่ยกลับกลัวว่าเธอจะต้องเจ็บปวดเพราะว่าเขาอีก แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายออกมาและถามว่าตัวเองเนี่ยโง่มากเลยใช่ไหมที่ไม่ยอมพูดความรู้สึกออกมา จนวันเวลาเนี่ยผ่านไปเข้าสู่ฤดูหิมะตกนะครับ เธอเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไม่จมปลักกับสิ่งเก่า เธอเนี่ยมีชีวิตที่สดใส และอยู่ๆเนี่ยผู้ช่วยก็มาทักเธอนะครับว่าแฟนคุณหล่อมากเลย พร้อมกับยกบทสัมภาษณ์ในนิตยสารให้เธอดู ซึ่งนั่นก็คือรูปของพระเอกครับ ผู้ช่วยเนี่ยบอกกับเธอนะครับว่าอยากรู้จังว่าวันนั้นเนี่ยเขาเขียนโน้ตไว้ว่าอะไร และเธอเนี่ยก็เป็นคนบอกเองด้วยว่านางเอกเนี่ยไปดื่มกาแฟร้านไหน จากนั้นเนี่ยนางเอกก็เลยรีบไปค้นหาโน้ตนั้นครับ เขาเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าผมอยากให้ทุกๆวันเป็นวันของเรา เธอก็เลยรีบวิ่งออกไปตามหาพระเอก ซึ่งพระเอกเนี่ยก็รู้จากรุ่นพี่แล้วนะครับว่าวันนี้นางเอกจะมาร่วมงานด้วย แต่เขาเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะขึ้นรถไฟไปทำธุระต่อ ส่วนนางเอกเนี่ยก็มาถามหาพระเอกที่สนามบาส รุ่นพี่เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเขาเนี่ยขึ้นรถไฟไปแล้ว นางเอกเนี่ยก็เลยรีบตามมาที่สถานีรถไฟนะครับ และขณะนั้นเองพระเอกก็กำลังสองจิตสองใจอยู่ เขาได้หยิบลูกบาสขึ้นมาดู เขาก็ไปเจอข้อความของตัวเองนะครับที่เขียนเอาไว้ว่าท่านนายสับสนให้เชื่อความคิดแรก จากนั้นเนี่ยพระเอกก็เลยตัดสินใจลงจากรถไฟนะครับเพื่อไปตามหาหัวใจของตัวเอง ทั้งคู่ได้หันมาเจอกันโดยไม่ได้พูดอะไร นางเอกเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าวันนั้นที่เธอพูดที่ร้านกาแฟเนี่ยเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด พระเอกก็ได้ยิ้มแล้วก็บอกกลับไปนะครับว่าที่มาที่นี่เพราะว่าเรื่องแค่นี้เหรอ เธอก็เลยยิ้มนะครับแล้วก็บอกไปว่าวันนี้เนี่ยฉันอยากจะนอนกับคุณ ทั้งคู่เนี่ยมีสีหน้าที่มีความสุข และจากนั้นเนี่ยเขาก็วิ่งมาจูบเธออีกครั้งหนึ่ง แล้วหนังก็ได้จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ดูแล้วเนี่ยเข้าใจความรักมากขึ้นไหมครับ เรื่องราวความรักที่ไม่มีใครออกแบบได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็เพียงพอแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ